สวัสดีค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนหยดสีด้วยสีน้ำและวาดภาพต่อเติมตามจินตนาการ พร้อมทั้งเขียนชื่อผลงานของตนเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ มีสีน้ำค่ะ สีเทียนค่ะ และดินสอค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมเลยค่ะเรามาหยดสีกันเลยนะคะ เด็กๆลองคิดดูซิว่าเด็กๆอยากจะวาดภาพเป็นภาพอะไร แล้วก็หยดได้เลยค่ะ หยดได้เลยนะคะ หยดตามจินตนาการเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆหยดสีเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ รอให้สีแห้งค่ะ และวาดภาพต่อเติมกับสีดำได้เลยค่ะ ทะแดมตอนนี้คุณครูพี่โฟกัสนะคะ ได้หยดสีเสร็จแล้วค่ะ และวาดภาพต่อเติมเป็นอะไรคะเป็นพัดลมค่ะ เพราะเราอยู่กันในหน่วยแรงและพลังงานค่ะ เมื่อเด็กๆวาดภาพต่อเติมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆเขียนชื่อผลงานของเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อผลงานของคุณครูพี่โฟกัสคือ พัดลมสีแดงค่ะ ของเด็กๆ ชื่อผลงานว่าอะไรเด็กๆก็สามารถเขียนได้เลยนะคะ เมื่อเขียนชื่อผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำแบบประเมินเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ